เทนเทนทริปนี้พวกเราไปJourneyมาจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวอีกแล้ว และวันนี้จะพาไปเที่ยวจังหวัดบ้านเกิดก๊อฟเอง ไปลุยกันเลย
ทริปนี้ครับพวกเราไปjourneyมาจะพาเพื่อนๆออกเดินทางโรดทริปใกล้กรุงเทพแบบ 2 วัน 1 คืน พักผ่อนท่ามกลางธรรมชาติสูดอากาศดีๆที่อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะครับ
ก็ในทริปเนี้ยไปบ้านก๊อฟเองก็เดี๋ยวจะพาเที่ยวแบบจัดเต็ม
เราจะพาเพื่อนๆนะครับไปเช็คอินคาเฟ่เก๋ๆเปิดใหม่ที่กำลังเป็นไวรัลอยู่ในขณะนี้ครับ
ตอนนี้ก็พาเพื่อนๆมาอยู่ที่คาเฟ่ที่กำลังฮอตฮิตที่สุดในอำเภอดำเนินสะดวกตอนนี้เลย
แล้วก็หาร้านอาหารอร่อยๆพร้อมกับไปพักที่พักบรรยากาศเหมือน feel อยู่ยุโรปอยู่ประเทศอิตาลีอย่างไงงั้นเลยนะ
นี่ตอนนี้เราเข้ามาให้อาหารแกะเพื่อนๆพามาดูห้องของพวกเราในวันนี้กันน่ารักมาก
วิวสวยแล้วก็มุมถ่ายรูปเนี่ยเพียบเลย ถ้าพร้อมแล้วนะครับไปดูพร้อมกันเลยครับว่าทริปนี้พวกเราไปjourneyมาจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างครับ และนี่เลยครับวันนี้นะครับพวกเรามากับเพื่อนใหม่อย่างเจ้า Toyota Fortuner Leader G Plus คันนี้นี่เองครับ สวยมากสวยเนอะ Toyota Fortuner Leader G Plus ครับเป็นรุ่นย่อยล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวของ Fortuner นะครับดีไซน์โฉบเฉี่ยวพรีเมียม และที่ผมชอบมาก ๆ เลยก็คือล้ออัลลอยสีใหม่สีพิเศษเฉพาะรุ่น G Plus ที่เป็นสีเทาเข้ม ดูดีแบบไม่ต้องไปแต่งเพิ่มนะครับ ไฟหน้ามาแบบ Bi-Beam LED แล้วก็ไฟ Daytime Running Light กระจังหน้าแล้วก็กันชนหน้าที่ออกแบบมาแบบเรียบหรูสะท้อนภาพลักษณ์แบบผู้นำครับ
ทำไมถึงเป็นเราที่ต้องขนนะเปิดประตูให้หน่อยทำไมเธอไม่ขนนะ
<laughs>
สัมภาระพร้อมแล้วเอาผ้าห่มไปด้วย
โอ้คนเราไปเที่ยวต้องมีผ้าห่มด้วยผ้าห่มอะไร
ผ้าห่มเย็นเดี๋ยวนอนไม่หลับ
<laughs> ผ้าห่มเย็น อากาศตอนนี้กรุงเทพยัง 18 องศาเลยเธอใช้ผ้าห่มเย็นนะ
ผ้าห่มเย็นจะได้นอนสบาย
นี่จัดการครับ
เฮ้ยทำไมทำอย่างนี้ เฮ้ยมันไม่หนีบอ่ะ
เออ มันไม่หนีบหรอกครับเพราะว่ามันมีตัวเขาเรียกอะไรนะเซ็นเซอร์ ไม่หนีบ
กะเอ๋ เล่นอะไรไม่รู้ไปออกเดินทางไปเที่ยวกัน
ทริปนี้เป็นบ้านเกิดของกอล์ฟเขาใช่ไหมเราก็จะแบบเที่ยวให้มันรอบๆโดยเฉพาะมันมีสถานที่แบบกำลังฮิตกำลังฮอตอยู่นะ
ใช่ตอนนี้บ้านเรามีสถานที่โด่งดังก็ในทริปเนี้ยไปบ้านก๊อฟเองก็เดี๋ยวจะพาเที่ยวแบบจัดเต็มและที่สำคัญไหนๆก็เป็นบ้านเราละเดี๋ยวเราขับพาเธอไปเที่ยว
เธอจะขับรถเอง
ใช่เธอเป็นคนนั่งได้เลย
กูกอล์ฟอะขับรถเป็นนะขับรถเก่งด้วยแต่เพื่อนๆเห็นในคลิปอะแทบจะไม่เห็นเธอขับเลยเชื่อไหมตั้งแต่คบกันมาเนี่ยพอขับเป็นทำตัวง่อยเลยผู้หญิงชอบทำตัวง่อย
<laughs> ไม่เพื่อนๆคือตอนคบกันแรกๆพี่คิดบอกว่าเธอไม่ต้องขับไปไหนบอกเดี๋ยวเราขับให้เธอเองเธอไม่ต้องขับเลยเธอเป็นคนพูดงี้ตอนที่เธอจีบฉันใหม่ๆเธอพูด
ไม่ทำตัว แต่ก่อนอื่นฮะขอแวะซื้อกาแฟก่อน
เออใช่ใช่มันต้องมีนะเครื่องดื่มติดรถ
ไม่ได้นะ ซื้อกาแฟก่อน เวลาถอยรถนะครับรถคันนี้เนี่ยเขามีกล้องรอบคันนะครับเราสามารถถอยแล้วก็กะระยะได้อย่างสบายๆเลยนะแถมยังมีระบบความปลอดภัยที่เรียกว่าระบบช่วยเตือนขณะถอยรถด้วยเวลาถอยหลังเนี่ยก็จะมีเซ็นเซอร์ป้องกันการชนให้อีกนะครับ ได้ ไปขับไปขับไปขับสิไปขับสิ
เอาใจเลยนะ ชอบคันนี้ที่วางแก้วเยอะดี เดี๋ยวทริปนี้พี่ให้น้องนอนได้เลย อ่ะน้องพร้อมหรือยัง
จากบ้านที่จังหวัดนนทบุรีครับหมุดหมายแรกตั้งไว้ที่อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีนะครับใช้เวลาเพียงแค่1ชั่วโมงครึ่งเท่านั้นเองนะพวกเราจะไปกันที่คาเฟ่แห่งหนึ่งครับซึ่งตอนนี้เนี่ยโด่งดังมากๆในโซเชียลมีเดียถึงขนาดที่ครูก๊อฟของผมแล้วก็ผมเนี่ยอยากจะมามากๆนะครับเมื่อเห็นในโซเชียลแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าที่เที่ยวที่แรกของพวกเราที่เป็นคาเฟ่ที่โด่งดังเนี่ยเขาเป็นยังไงแล้วว่าชื่ออะไรครับ
ตอนนี้ก็พาเพื่อนๆมาอยู่ที่คาเฟ่ที่กำลังฮอตฮิตที่สุดในอำเภอดำเนินสะดวกตอนนี้เลยก็คือสกายคาเฟ่นะจ๊ะ ต้องบอกว่าเป็นคาเฟ่ที่เพิ่งเปิดสดๆ ใหม่ๆ ร้อนๆ ดังนั้นพวกเราไปJourneyมาก็ต้องรีบมา ในฐานะที่เป็นคนดำเนินสะดวกเราต้องมาก่อนเดี๋ยวเราตกเทรนนี่คือคาเฟ่เครื่องบินเพื่อนๆใหม่เอี่ยมอ่องมาก่อนอื่นพอมาถึงแล้วเพื่อนๆต้องจ่ายค่าเข้าก่อนคนละ250 บาท แต่ใน250 บาทเนี้ยเพื่อนๆจะได้เมนูน้ำคนละ1เมนูนะแล้วก็ได้บัตรนี้เอาไปแลกขนมหรือนั่งรถไฟฟรีมีรถไฟด้วยอะคิดดูดิคาเฟ่อะไรก็ไม่รู้ นี่เข้ามาได้หน่อยเดียวแต่คือใหญ่แบบใหญ่มาก ไม่รู้จะเริ่มไปตรงไหนก่อนเดี๋ยวเอาเป็นว่าเราไปที่เครื่องบินกันก่อนแล้วกันเนาะแล้วเราค่อยไปเดินดูรอบๆไม่รู้จะเริ่มไหนจริงใหญ่จริงภูมิใจดำเนินมีอะไรแบบนี้
Damnoen Sky คาเฟ่ครับตั้งอยู่ที่อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีครับเปิดทุกวันตั้งแต่9โมงเช้าถึง6โมงเย็นครับเป็นคาเฟ่ขนาดใหญ่เบิ่มเลยใหญ่มากๆที่เขาเอาเครื่องบินนะครับที่ปลดประจำการแล้วเนี่ยมาทำเป็นคาเฟ่ให้เราขึ้นไปนั่งชิลๆถ่ายรูปสวยๆเหมือนเราแบบนั่งเครื่องบินระดับ First Class VIP อะไรแบบนั้นเลยนะภายในตัวเครื่องบินเนี่ยเขาจะเปิดแอร์เย็นสบายนะครับตัวปีกเนี่ยก็ทำเป็น terrace ข้างนอกสามารถถ่ายรูปได้เรียกว่าที่นั่งถ่ายรูปทั้ง indoor outdoor เนี่ยเพียบเลยนะครับทุกคนและที่ผมชอบมากก็คือเราเนี่ยสามารถไปนั่งตรงหัวเครื่องนะครับตรง cockpit เครื่องเนาะมโนว่าเป็นกัปตันเครื่องบินหรือว่าเป็นแอร์โฮสเตสหนุ่มหล่อแบบผมก็ได้นะครับ <laughs> เหมือนไหมซื้อตั๋วเข้าครั้งเดียวนะครับเอาบัตรไปแลกเป็นเครื่องดื่มได้1แก้วแล้วก็ถ้าเราหิวเนี่ยก็สามารถเลือกได้ระหว่างซูชิหรือว่าเค้กก้อนโตนะอย่างใดอย่างหนึ่งได้อีกด้วยนะครับ
ขึ้นมาอยู่บนเครื่องบินกันแล้วเพื่อนๆที่นั่งหรูหรามาก แล้วก็ติดแอร์ด้วยด้านใน ไปรับเครื่องดื่มแล้วก็เค้กมาเรียบร้อยดูของก๊อฟดิ
โอ้โห
กินถึงพรุ่งนี้อะ แล้วก็ของพี่คิดเขาจะสั่งเป็นเมนูแนะนำก็คือกาแฟเกลือ
แล้วก็แลกเค้กได้คนละก้อนอย่างนี้เลยนะกินยังไงหมดอ่ะ
ชิมของ ใช่ หรือถ้าเพื่อนๆไม่เอาเค้กอะจะแลกเป็นซูชิก็ได้นะ ก็คือซูชิได้6ชิ้น
โอ้ก็อิ่มนะ
ก็โอเคนะคุ้มแล้วนะสำหรับค่าเข้า250 บาทเขาชิมของที่รักนะกาแฟเกลือ นี่อร่อยอ่ะเอ้ยชอบเฮ้ยนี่ก็กินได้เลยอร่อยดี
หวานไหมเค็มไหม
เค็มหน่อยๆนี่แล้วก็สตรอเบอรี่มะนาวโซดากินกันถึงพรุ่งนี้ไปเลยสดชื่นดีอ่ะเฮ้ยคาเฟ่นี้น่ามานะเพื่อนและที่สำคัญคือขับรถไม่ไกลจากกรุงเทพชั่วโมงกว่าๆถึงแล้วพร้อมออกเดินทาง แต่ ผู้โดยสารต้องกลับไปนั่งที่นะคะรัดเข็มขัดด้วยนะคะตอนนี้ยังไม่ได้ปลดละอะไรนะปลดสัญญาณละการรัดเข็มขัดนะคะ
นอกจากตัวคาเฟ่แล้วก็มุมถ่ายรูปต่างๆแล้วนะครับภายนอกเครื่องบินเนี่ยยังมีกิจกรรมให้ทำอีกเพียบเลยเหมาะทั้งเด็กๆแล้วก็ผู้ใหญ่ใจเด็กแบบผมด้วยนะครับ <laughs> กิจกรรมต่างๆเนี่ยเช่นการพายเรือคายักนะครับหรือว่าเอาหางบัตรที่เราซื้อเนี่ยไปนั่งรถไฟจำลองรอบคาเฟ่นะครับอันนี้เนี่ยนั่งฟรีนะลมเย็นๆน่ารักน่ารักนะฮะใช้เวลานั่งประมาณสัก15นาทีเลยทีเดียวหรือว่าจะเอาไปเล่นเครื่องเล่นต่างๆอย่างขุดทรายด้วยรถแบ็คโฮจำลองนะครับขี่ไดโนเสาร์ซิ่งอันนี้น่ารักมากตลกด้วยเด็กก็เล่นได้ผู้ใหญ่เล่นได้นะอันนี้นะครับหรือว่าห้องบอลลูนนะสำหรับน้องๆหนูๆนะครับที่ผู้ปกครองเนี่ยสามารถนำเด็กๆเนี่ยไปปล่อยให้เล่นกันสนุกๆนะครับมีรถสายพานเท่ๆแล้วก็เราสามารถเช่ารถสามล้อไฟฟ้านะครับที่มีหลายรูปแบบเลยวิ่งซิ่งรอบคาเฟ่ไปตามจุดต่างๆนะครับเพื่อแวะถ่ายรูปกันได้นะไม่ต้องเดินด้วยนะน่ารักดีนะครับเรียกว่าสนุกสนานกันเลยทีเดียวนะสำหรับคาเฟ่แห่งนี้ถือเป็นคาเฟ่ที่ลงทุนแล้วก็มีอะไรให้เล่นเยอะพอสมควรนะเพื่อนๆก็ลองไปแวะดูนะครับใกล้แค่นี้เองนะ Toyota Fortuner Leader G Plus คันนี้นะครับเครื่องยนต์ 2.4 ลิตรกำลังสูงสุดเนี่ย150 แรงม้าแรงบิดสูงสุด 400 นิวตันเมตรออกจากคาเฟ่นะครับผมก็กลับมาขับรถนะครับแล้วก็ได้โอกาสนะสอนครูก๊อฟเขาซะหน่อยในการใช้โหมดบางโหมดนะครับอย่างโหมด Power Mode แล้วก็โหมด Eco Mode นะครับก็ต้องสอนนะครับเพราะว่าเธอเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยนะว่า Power Mode คืออะไรนะครับต้องมานั่งบอกนะ Power Mode นะถ้าที่รักกดปุ่มนี้เนี่ยจะยิ่งแรงขึ้นไปอีกหรือเวลาจะแซงเนี่ยก็จะแรงและตอบสนองเราได้มากขึ้นอีกนะรู้สึกขับรถสนุกแต่ปลอดภัยมาก
ก่อนจะเข้าที่พักนะจ๊ะตามธรรมเนียมช่องพวกเราไปjourneyมาก็ต้องหาอะไรกินกันก่อนและวันนี้เรามาหาเพื่อนๆมาอยู่ที่ร้านคุ้มดำเนินซึ่งที่เนี่ยเขาเป็นที่พักด้วยนะแล้วบอกได้เลยว่าที่พักเขาสวยด้วยนะจ๊ะอ่ะแล้วก็ตอนนี้กำลังนั่งรออาหารกันร้านสวยมากหิวแล้วเนี่ยรอชิม มาแล้ว ข้าวอบสับปะรดกับคอหมูย่างผัดพริกเกลืออันนี้น่ากินมากเลยอ่ะ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นเมนูโปรดพี่คริสนะอันนี้พี่คริสสั่ง
ใช่ปกติกินคนเดียวหมดเลยนะทั้งลูกนะ
จริงอันนี้เรื่องจริงก๊อฟต้องรีบตักก่อนไม่งั้นกินไม่ทันพี่คริส
<laughs> เดี๋ยวเพื่อนๆหาว่าเขาตะกะเธอ
จริง <laughs>
อ้าว แต่ว่าจริงๆเขาเป็นกุ้งนะแต่อันนี้คือผมแบบขี้เกียจนั่งแกะกุ้งก็เลยให้เขาเปลี่ยนเป็นไก่มาอยากกินง่ายๆอะไรเงี้ย
อืม อืม อุ้ยดีอยู่นะ อืม ใช้ได้เลย ถ้าสำหรับก๊อฟนะ บีบมะนาวอีกหน่อยได้ละขอกินอันนี้หน่อยคอหมู
คอหมูผัดพริกเกลือ
เฮ้ย ตอนแรกอะพอเขาหั่นมาเป็นลูกเต๋าอะบอกตามตรงเลยว่าไม่ชอบก๊อฟไม่ชอบอะไรที่หั่นเป็นลูกเต๋าแต่มันไม่เหนียวแล้วมันก็ไม่แข็งด้วยดีนะแค่อาจจะไม่ได้แบบว่าจัดจ้านเผ็ดมากเออดีแล้วพริกน้ำปลาเขาน่ารักมากอะตอนแรกเขาให้มาแค่เนี้ยเนี่ย
อืม อืม
ให้มาแค่นี้แล้วพี่คิดก็บอกเขาว่าขอพริกเยอะๆได้ไหมเขาก็เลยบอกได้เขาไปตักมาเพิ่มให้แล้วดูนะเขาไปตักมาเท่านี้
อืม อืม
น่ารักมากอะได้ใจพี่คิดเต็มๆมาแล้วอีกหนึ่งเมนูที่เราสั่งดูธรรมดาแต่ว่าชอบกิน <laughs> แกงเขียวหวานขนมจีน ดูดิแน่นๆชิมก่อนชิมก่อนร้อนๆเลยอุ้ยแต่หอมนะเดี๋ยวรสชาติชิมซิเป็นไง อุ้ย อร่อยเฮ้ยกับข้าวที่นี่รสชาติดีนะเนี่ยอร่อยเลยแกงเขียวหวานดีเลยแหละเผ็ดไม่มากแต่รสชาตินัวกำลังดีมากโอ้ไม่รู้จะติอะไรเลยรสชาติแกงเขียวหวานอันนี้ดีจริงรสชาติคล้ายๆแม่กอบทำเลย โอ้ยอิ่มแล้วโอ้ยเพื่อนๆร้านนี้รสชาติดีนะเยี่ยมเยี่ยมนี่ถึงขนาดซื้อกลับไปด้วยเอาไปฝากแม่อร่อยดีอ่ะ โดยเฉพาะแกงเขียวหวานเลิศเลิศเลย ไปเที่ยวกันต่อ โอ้ย
<laughs> ไม่หนีบหรอกนะ
ป่าน้องเดี๋ยวพี่จะขับให้น้องนั่งเอง
นี่ นานๆพี่จะขับให้น้องนั่ง
นอนได้เลยนะ
นอนได้เลยฉันนอนได้เลยใช่ไหม
นอนได้เลย ใช่
ได้จัดไป
เดี๋ยวพี่ขับพาน้องไปเอง ขับง่ายๆ
เป็นไงบ้างขับมา
ขับง่ายนะคะขับดีด้วยด้วยความที่รถมันใหญ่อะแล้วระบบความปลอดภัยมันจัดเต็มเนาะเราก็ขับได้อย่างมั่นใจ
Toyota Fortuner Leader G Plus ยกระดับความปลอดภัยมาให้ใหม่นะครับ ช่วยเหลือผู้ขับขี่ได้อย่างสะดวกสบายแถมยังปลอดภัยอีกด้วย อย่างกล้องมองรอบคันนะครับ Panoramic View Monitor 360 นะ กล้องมองรอบคันที่ทำให้เราเนี่ยมองเห็นตัวรถแบบเสมือนจริงจากมุมสูง เหมาะกับการจอดรถในที่แคบๆอย่างมากๆเลย ระบบช่วยเตือนการชนด้านหน้านะครับ จะตรวจจับวัตถุแจ้งเตือนเมื่อรถเนี่ยเสี่ยงที่จะชนก็ให้มาด้วยนะ ระบบเตือนมุมอับสายตาอย่าง Blind Spot Monitor ก็มีมาให้ หรือว่าระบบเตือนขณะถอยรถก็มีมาเช่นกัน
เออแล้วชอบตรงที่พอรถมันใหญ่มันสูงใช่ป่ะทัศนวิสัยมันดีอะ
อืม อืม
เออมันมองอะไรได้แบบว่า เห็นทุกมุม
เดี๋ยวนี้ Fortuner ผู้หญิงขับเยอะ
เออทำง่ายจริง
เยอะมาก เธอได้ยินเสียงไอ้นี่ไหมที่เขาเตือนตอนไฟแดงอะรถคันหน้าเคลื่อนที่แล้วเราแบบว่าเขาจะเตือนเธอด้วยนะว่าแบบติ๊ดติ๊ดเงี้ยว่าให้
อ่ะ อันนี้เมื่อกี้ตอนเธอหลับอ่ะมีคือฉันก็เพลินๆไงกำลังเพลินๆแล้วมันก็ดังดึ้งมาฉันก็อะไรดูแล้วว่ามันเตือนว่าไปได้แล้วแต่ดีนะระบบมันฟังก์ชันความปลอดภัยมันเยอะดิ
เออ ซึ่งระบบ TMN นี้นะครับถ้าเราอยากจะปิดเนี่ยก็ปิดได้ด้วยนะครับจาก Damnoen Sky คาเฟ่นะครับพวกเราขับรถกันอีก1ชั่วโมง20นาทีในที่สุดเนี่ยก็ได้เวลาเข้าที่พักกันสักทีนะครับนอกจาก Damnoen Sky คาเฟ่แล้วในทริปนี้เนี่ยหมุดหมายที่ผมแล้วก็ครูก๊อฟอยากจะมาให้ได้นะครับก็คือการมาพักผ่อนที่นี่แหละฮะกับรีสอร์ทที่ชื่อว่าสวีทวัลเล่ฮิปรีสอร์ทครับสวิสวัลเล่ย์ ฮิพ รีสอร์ทครับตั้งอยู่ที่ตำบลสวนผึ้งอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะครับหนึ่งในรีสอร์ทที่สวยที่สุดในอำเภอสวนผึ้งฮะมาถึงเนี่ยก็จอดรถนะครับเอาสัมภาระออกจากรถโดยที่มีรถกอล์ฟของทางที่พักเนี่ยเขามาคอยรับส่งพวกเรานะครับด้วยความใหญ่โตของสวิสวัลเล่ย์ ฮิพ รีสอร์ทเนี่ยการจะไปไหนมาไหนภายในรีสอร์ทนะครับเราจะต้องอาศัยรถกอล์ฟไปตลอดทริปเลยเพราะว่าถ้าเดินเนี่ยเมื่อยแน่นอนรีสอร์ทใหญ่มากจากการเช็คอินเข้าที่พักนะครับที่นี่เนี่ยเช็คอินได้ตอนบ่าย2โมงแล้วก็เช็คเอาท์ได้ตอนก่อนเที่ยงนะครับมีอาหารเช้าฟรีให้บริการด้วย
พามาดูห้องของพวกเราในวันนี้กันน่ารักมาก วันนี้เราพักกันที่ Swiss Valley Hip Resort นี่ ห้องใหญ่มาก เป็นแบบทรงกลมๆ เดินเข้ามาปุ๊บก็เจอมินิบาร์ก่อนเลยนี่ น้ำมีให้ มีแก้ว แล้วก็ขนมตรงนี้กินฟรี โต๊ะเครื่องแป้งชอบจังเลย
อยากได้มานานแล้วเลยไอ้ทรงเจ้าหญิงเจ้าหญิงแบบนี้ของเธอ
<laughs> นางแต่งหน้าตรงนี้ แล้วก็ชอบอันนี้ให้ไดอันใหญ่
เฮ้ยโอ้โหเพิ่งเห็นนะแอร์2ตัวนะจ๊ะ
ใช่
ใช่ป่ะ2หรือ 3
ใช่สองตัวสามเออสองตัวเย็นฉ่ำแน่นอน
เนาะ เตียงเป็นทรงกลมๆน่ารักน่ารัก
ชอบเตียงมากเลยอ่ะ นายจะทำเตียงที่บ้านเป็นทรงกลมๆแบบนี้ไหม
มันจะไม่พอเรานะ
<laughs>
<laughs> ไม่พอให้เราดิ้นนะ
แต่มันน่ารักอ่ะ
เออ
แล้วก็มีทีวีอยู่กลางห้อง มีตู้เย็น
แล้วก็มีที่นั่งให้เยอะมากเลยนะ
ใช
3 แบบทำไมให้ที่นั่งเยอะขนาดนี้
่ ที่นั่งจุดที่หนึ่งอ่ะ
ชอบหน้าต่างที่มันแบบ
ใหญ่ๆนะ
ใช่ใช่เธอรู้ฉันชอบเลย
ใน
มุมถ่ายรูปเยอะเหมือนกันนะเนี่ยในห้อง
เออแค่วายลวง <laughs> เฮ้ย นั่งสบายนะเนี่ย
แล้วก็ตรงนู้น
มุมเนี้ยกอบชอบ
เฮ้ยดีนะเนี่ย
ใช่
แหมมีให้โลดโผนหลายหลายที่เลยนะเนี่ย
ไม่ใช่แล้ว
อะไรหมายถึงว่านั่งเล่นไงอะไรล่ะ
เธออย่ามา สวยเนอะห้องทำน่ารักมากเลยอะ
มุมเนี้ยถ่ายรูปสวยมากเนี่ยในกล้องเนี่ยคือสวยเลยใช่ถ่ายรูปสวย
เหรอ หน้าตรงกลางเราเป็นโค้งๆใช่ไหม
เนี่ย จุดที่แบบว่าไว้เสื้อผ้าเขาก็มีม่านปิด
ที่ ใช่แล้วก็มีม่านปิดให้มันดูแบบเป็นระเบียบเรียบร้อยอะไรอย่างนี้
เนี่ยข้างในเนี่ยคือแบบเหมือนตู้เสื้อผ้าเนาะแต่
ใช่
ตอนเนี้ยอยากรู้ว่าลำโพงเขามีไว้ทำอะไรเขามีลำโพงให้2ตัวนี่ไงข้างบน
ไหนอะ อ๋อ เปิดทีวีป่ะ
1ตัว2 ตัว ไม่รู้อะ
อ่ะเดี๋ยวก็รู้อยู่ตอนเปิดทีวีน่าจะรู้เออ
แต่ก็รู้ว่ามีลำโพง
ไปดูห้องน้ำป่ะ
ตรงนี้ต้องระวังนิดนึงมันเป็น slope
ก๊อฟอะเป็นคนชอบห้องที่มันเป็นแบบต่างระดับแบบนี้มากเลยมันดูมีลูกเล่น
โอ้ฉันไม่ชอบเลย
<laughs> เดี๋ยวเธอกลัวหล่นนะดิ
ใช่ไหมใช่
ห้องน้ำใหญ่ม ก
โอ้โหเตะฟุตบอลได้อีกแล้วห้องน้ำ
ใช่
มีอ่างนี่
มีอ่างมีโซนอาบน้ำ shower อีกแยกกันนะ
สุขภัณฑ์โซนแห้งโซนเปียก
ใช่น่ารักมากอยากได้บ้านแบบนี้อะ
ก็ดีนะ
ดีงาม
สวิสวัลเล่ย์ ฮิพ รีสอร์ทนะครับมีห้องหลายรูปแบบมากๆนะครับตกแต่งในสไตล์ยุโรปชนบทนะครับหรือว่าสไตล์ European country นะครับออกแบบเหมือนสวิตเซอร์แลนด์หรือว่าอิตาลีอะไรแบบนั้นนะครับบรรยากาศเนี่ยเหมือนหมู่บ้านเล็กๆท่ามกลางหุบเขาเน้นความโรแมนติกแล้วก็ความเป็นส่วนตัวนะครับการตกแต่งเนี่ยจะตกแต่งด้วยโทนสีขาวสบายตาและทุกๆห้องนะครับจะมีดาดฟ้าทุกหลังเลยนะครับโดยบ้านพักแต่ละหลังเนี่ยก็จะมีการตกแต่งที่ไม่เหมือนกันอีกด้วยนะครับราคาของที่พักที่นี่เนี่ยจะอยู่ที่ 3,600 บาทนะครับถึง 4,900 บาทก็แล้วแต่รูปแบบของห้องพักนะฮะ
เสร็จแล้วพร้อม
พร้อมไปไหน
ไปเล่นกับน้องแกะ
ทำไมต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าแบบชุดอะไรนะ
ธรรมะทแมง
ชุดละแมงไหนบอกสิ
น้องแกะดื้อ
ใช่ฮะ
น้องแกะชอบปีนชอบป่ายชอบกระโดดแล้วเสื้อผ้าเราก็จะเลอะอันนี้ก็เลยเปลี่ยนชุด
จากประสบการณ์นะถ้าเพื่อนๆแบบใส่ชุดพิวๆขาวๆมารับรอง
โอ้โหแล้วยิ่งมันแบบชุดกระโปรงสายเดียวกลัวเขาจะแบบว่าตะกายแล้วมันแบบหลุดไงเราก็เลยต้องเป็นชุดธรรมะทแมง <laughs> ไปเล่นกับน้องแกะดีกว่าที่นี่มีน้องแกะกับน้องแพะให้เล่นดีอ่ะเดี๋ยวไปดูกันปะว่าเขามีน้องแกะเยอะหรือเปล่า
กิจกรรมที่ขึ้นชื่อของสวิสวัลเล่ย์ ฮิพ รีสอร์ทที่หลายคนมาที่นี่เราก็อยากที่จะเล่นมากๆนั่นก็คือสิ่งนี้แหละฮะการให้อาหารแกะแล้วก็เดินจูงน้องม้าน่ารักน่ารักในฟาร์มส่วนตัวที่ผู้เข้าพักเท่านั้นนะครับถึงจะมีสิทธิ์ได้เล่นกับน้องๆนะครับโดยฟาร์มแกะเนี่ยเขาจะมีเวลาเปิดปิดนะทุกคนน้องเนี่ยไม่ได้เดินมาให้เราเล่นตลอดวันนะน้องๆจะออกมาให้เราเล่นในช่วงเช้าก็คือ 9 โมงเช้าถึง 11 โมงแล้วก็ในช่วงเย็นบ่าย 3 โมงเย็นถึง 5 โมงเย็นเท่านั้นนะครับใครมาพักที่นี่เนี่ยก็อย่าพลาดเด็ดขาดเลยเพราะว่าน้องเนี่ยน่ารักมากๆไม่เชื่อก็ดูพวกเราเล่นได้นะ
นี่ตอนนี้เราเข้ามาให้อาหารแกะเพื่อนๆนี่ไว้ <laughs> แล้วมันโดดสูงมากดูดิดูดิดูดิน้องน่ารักมากเลยอ่ะอุ้ยตัวนั้นโดดสูงมาก <laughs> มาเราถือให้ไหม <laughs> นี่โดดสูงมากอ่ะว้า แรงเยอะแล้วโดดสูงด้วยอย่าลูกอย่า <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าคูชีอย่าคู <laughs> อ้าวมันกลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้วเพื่อนไปหมดแล้วนะเธอ หัวกินตัวนั่น
นอกจากเล่นกับน้องแกะแล้วนะครับที่นี่เขายังทำมุมถ่ายรูปไว้มากมายหลายสิบจุดเลยทีเดียวนะครับสายถ่ายรูปสาย IG เนี่ยต้องฟินมากแน่นอนถ้ามาพักที่นี่นะรวมถึงเขาก็มีสระว่ายน้ำอยู่ตรงกลางไร่กลางรีสอร์ทด้วยนะรอบล้อมไปด้วยภูเขาวิวสวยเลยทีเดียวทั้งถ่ายรูปแล้วก็น่าเล่นน้ำมากๆเลยนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยอากาศหนาวมากพวกเราก็เลยขอบายนะไม่ลงเล่นดีกว่านะครับไม่ไหวนะเหมาะแก่การพักผ่อนมากๆนะทุกคนครับตอนนี้ก็ กลับเข้ามาในห้องแล้วหลังจากไปถ่ายรูปเล่นมานะครับเดี๋ยวก็จะ ดูหนังนอนพักผ่อนกันนะ ตอนนี้ก็ เขามี Netflix ด้วยก็เดี๋ยวเปิด Netflix แล้วก็นอนดูหนังกันเนาะกับ ห้องนี้กว้างๆแบบนี้ แล้วก็เปิดน้ำอุ่น ไปแช่น้ำอุ่นอะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เดี๋ยวพาไปเที่ยวกันต่อนะครับ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ฮะเจอกันพรุ่งนี้ครับ
Morning ตื่นกันแล้วอากาศดีมาก เมื่อคืนหนาวมาก
เมื่อเช้าก็หนาวเธอไม่ออกมาฉันเอามาถ่ายรูป
เราอยู่ในนี้เราต้องเปิดแอร์27อะเธอ27 28อะหนาวมาก
โอ้โห
และ
อากาศโคตรดี
ใช่ และตอนนี้เรากำลังจะไปกินข้าวเช้ากัน เดี๋ยวรอรถมารับก่อน
ตื่นเช้ามาในวันที่2นะครับก็โทรเรียกรถกอล์ฟเขามารับนะครับไปที่ร้านอาหาร เพราะว่าร้านอาหารหรือว่าส่วนของการกินอาหารเช้าของที่สวิสวัลเล่ย์ ฮิพ รีสอร์ทเนี่ยเขาจะอยู่ส่วนนอกนะครับแล้วก็เป็นร้านอาหารเป็นคาเฟ่ที่ตั้งอยู่บนเนิน เปิดให้คนนอกเนี่ยที่ไม่ได้เข้าพักที่นี่เนี่ยมาทานอาหารหรือว่ามาดื่มกาแฟได้นะครับถ่ายรูปชมวิวได้ด้วยนะตัวร้านอาหารแยกออกจากที่พักโดยเด็ดขาดเลย ถึงแม้ว่าคนนอกจะเข้ามาที่ร้านได้ แต่ก็จะไม่สามารถเข้าในส่วนที่พักได้ยังคงความส่วนตัวอยู่นะครับ
ห้องอาหารที่นี่สวยมาก
โอ้โหดูวิวดิ
ไป ดีดีมีคาเฟ่ด้วยแต่คาเฟ่เดี๋ยวพามาหลังจากกินข้าวเสร็จไปดูวิวถ่ายรูปกัน
คือที่เนี่ยไม่ต้องพักก็สามารถเข้ามาได้นะ
ใช่เขาเป็นร้านอาหาร
เพราะเขาเป็น ร้านอาหารแล้วก็เป็นคาเฟ่แยกออกมาเลย
โอ้ย นี่ม้าหมุนอันน้อยด้วยหยอดเหรียญน่ารักอะค่ะตรงเนี้ยเพื่อนๆคนที่เข้าพักที่สวิตวัลเล่อะสมมุติว่าเราแบบขี้เกียจออกไปทานข้างนอกแล้วอะไรเงี้ยก็สามารถมาทานที่ห้องอาหารของที่นี่ได้เลยนะแล้วดูวิวดิโอ้ตอนกลางคืนน่าจะแบบบรรยากาศเลิศ
เขาบอกว่ามันมองเห็นพระอาทิตย์ตกนะวิวเนี้ยแต่ว่าเราเมื่อคืนเราไม่ได้มากินเนาะเพราะว่าตอนนี้เราไม่กินอาหารเย็นกัน
ใช่ อ่า ใช่
ก็ คือมันสวยอะแล้วก็ที่นี่เขาจะปิดรับออเดอร์ 2 ทุ่ม
โอ้โหดูวิวดิ
โอ้โหนี่วิวสวยแล้วเนี่ยตรงเนี้ยถ่ายรูปสวยเลยอะ
นี่ไง เมื่อวานที่เราไปวิ่งเล่นกันอะ
เออ ถือว่าอาณาจักรเขาน่าจะใหญ่สุดใน นี้เลยไหมเนี่ย
ใช่นั่นน่ะดิ
ในสวนผึ้งเลยเนาะ
ใหญ่มากเลยเนาะ แล้วมุมถ่ายรูปคือคุ้มมากอะการที่พักที่เนี่ย
เออ
ชอบในการที่แบบบ้านพักแต่ละหลังเขาอยู่ไกลกันมันเลยมีความ p r i v a t สูงมากเอาจริงนะ2วัน1คืนในที่พักแค่เนี้ยก็พอแล้วนะ
ไม่ต้องไปไหน
เออมันครบแล้วแล้วมันก็แบบฮิวใจแล้วแต่สำหรับเรามันไม่พอหรอกก็เดี๋ยวกินข้าวกันก่อนแล้วก็ต่อด้วยคาเฟ่แล้วค่อยว่ากันว่าจะไปไหนต่อ
คือสวนผึ้งมีแต่คาเฟ่อันนี้เราพูดจริง
อ่ะจริง
ที่เที่ยวอ่ะ
จริงถูก อาหารเช้าเขามีก๋วยเตี๋ยวเสิร์ฟตรงนี้ด้วย แต่ว่า
มาราชบุรีอะนะเหมือนราชบุรีเป็นเมืองก๋วยเตี๋ยวไงไม่รู้ความรู้สึกนะความรู้สึก
ก๋วยเตี๋ยวน้ำแดง แต่อันนี้ไม่น่าใช่น้ำแดง สำหรับเซตอาหารเช้าที่เนี่ยเพื่อนๆ ตอนที่เราเช็คอินอ่ะเขาจะให้เลือกอาหารเช้าก่อน เขาจะมีทั้งหมด 3 เมนูเนาะ มีข้าวต้มกุ้ย มี American breakfast แบบพี่คิด แล้วก็มีโจ๊ก พวกเราก็เลือกข้าวต้มกุ้ยกับ American breakfast มาใช่ไหม เสร็จแล้วในห้องอาหารอ่ะเขาก็จะมีโซนก๋วยเตี๋ยวเสิร์ฟ สลัดบาร์ อะไรพวกนี้ผลไม้อ่ะเราก็สามารถกินเพิ่มได้ เนี่ยอย่างก๋วยเตี๋ยวนี่ก๋วยเตี๋ยวดีนะเนี่ย ร้อนๆเหมาะกันอากาศเย็นๆอย่างนี้มากเลย ได้เวลาบอกลาสวิตวัลเล่แล้ว โอ้ยเป็นที่พักที่น่ารักมากเลยอ่ะ มุมถ่ายรูปเยอะมาก นี่คุยกับพี่คิดไว้ว่าครั้งหน้าจะพาแม่ๆมาด้วย เพราะว่าเขาจะมีแบบห้อง family แล้วก็มีสระว่ายน้ำคิดว่าที่เนี่ยแม่ๆน่าจะชอบปะถึงเวลาเดินทางกลับแล้วจ้า
เช็คเอาท์ออกจากที่พักนะครับก็ถึงเวลาที่ผมเนี่ยจะได้ขับเจ้า Toyota Fortuner Leader G Plus คันนี้บ้างสักทีนะครับแหมทริปนี้เนี่ยโดนแย่งขับตลอดทริปเลยนะซึ่งพอได้ขับเจ้ารถคันนี้เนี่ยก็ รู้เลยนะว่าเรื่องของกำลังรถเนี่ยเครื่องแรงขับสนุกมั่นใจทุกทางเลยนะครับไปได้ทุกที่แน่ๆไม่มีห่วงนะแถมมีโหมด power นะครับช่วยให้ผมเนี่ยขับสนุกขึ้นทันทีแซงได้ไวแล้วก็ตอบสนองได้ทันใจนะครับแล้วก็โหมด Eco นะครับที่ช่วยให้ประหยัดน้ำมันอุ่นใจในการเดินทางอีกต่างหากแถมมีเกียร์แบบ Tiptronic ให้ด้วยนะครับใช้ในการขับรถขึ้นเขา change เกียร์อะไรแบบนั้นนะบอกเลยว่าชอบมากๆตอนนี้เนี่ยชักจะหลงรักเจ้า Toyota Fortuner Leader G Plus คันนี้ซะแล้วสิครับ
ก่อนกลับเดี๋ยวขอแวะคาเฟ่สวยๆอีกสักหนึ่งที่แอบชะโงกเห็นบรรยากาศดีมากก็เลยแวะนี่เลยจ้ะโมรีดาคาเฟ่เหมือนเขามีที่พักด้วยนะ ไปดูกัน นี่สวยมาก โอเค นี่คือก็มีนะคะ เอาไม่ใช่ เราก็โกโก้มิ้นท์ค่ะ เรียบร้อยค่ะ อันนี้พี่ลงไปรอข้างล่างได้ไหมคะ
จุดเด่นของที่เนี่ยทุกคนคือนี่เลยฮะ ที่นั่งที่มีหลายมุมมากๆโดยเฉพาะใน
ริมน้ำ
มุมริมน้ำหรือว่าแบบ เอาเก้าอี้อะไรเงี้ยไปตั้งเป็นแคมป์แล้วก็อยู่ ในน้ำอะไรเงี้ยนะ
เป็นคาเฟ่ที่แบบวิบดีมาก
ใช่ร่มรื่นด้วยนะ อันเนี้ยเที่ยงนะแต่ไม่ร้อนเลย
แล้วโคตรชิลเลยอ่ะดีดี ที่นั่งเขาเยอะมากนะ ชงน้ำอร่อยด้วย
สำหรับทริปราชบุรี 2 วัน 1 คืนนะครับคงต้องลาไปกับบรรยากาศชิลๆของโมริดาคาเฟ่อันนี้นะครับคาเฟ่สุดชิลบรรยากาศริมน้ำห่างจากที่พักเราแค่ 5 นาทีเท่านั้นเองสำหรับทริปนี้นะครับมีความสุขมากๆเลยนะทั้งการเดินทางแล้วก็ได้พักผ่อนอย่างสนุกสนานนะครับและที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเพื่อนใหม่อย่างเจ้า Toyota Fortuner Leader G Plus นะครับที่มอบประสบการณ์ขับขี่ที่สนุกแถมสบายหรูหราแล้วก็ปลอดภัยให้กับเราสองคนสำหรับเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้แล้วรู้สึกสนใจนะครับหรืออยากมาลองสัมผัสประสบการณ์จริงด้วยตัวเองก็สามารถแวะไปลองขับขี่กันได้ที่โชว์รูมใกล้บ้านเลยนะครับจะได้รู้ว่าตอนรู้สึกนั่งตอนขับเนี่ย feeling แท้จริงแล้วมันเป็นยังไงนะและใครที่อยากเป็นเจ้าของ Fortuner ตอนนี้นะครับเขามีแคมเปญพิเศษผ่อนเดือนละไม่ถึง 10,000 สำหรับรุ่นเริ่มต้นด้วยนะครับบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆแถมยังไม่ต้องสงสัยเรื่องความทนทานเพราะ Toyota เนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่องไม่มีปัญหาจุกจิกอยู่แล้วนะบางทีการได้ลองขับเองสักครั้งอาจทำให้เพื่อนๆเจอรถที่ใช่ก็ได้นะครับ